เลมูเรียและแอตแลนติสมักถูกกล่าวถึงในฐานะตำนาน หลายคนเชื่อว่าคริสตัลหรือหินมงคลเหล่านี้เป็นที่เก็บข้อมูลและปัญญาของอารยธรรมที่หายสาบสูญเหล่านี้ไว้ ย้อนกลับไปกว่า หนึ่งแสน ปีก่อน กลุ่มสิ่งมีชีวิตจากหลายดวงดาว รวมตัวกันในพันธสัญญากาแล็กติก และอาสามาสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์บนโลก เพื่อจุดประสงค์แห่งสันติภาพและแสงสว่าง เลมูเรียตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ระหว่างแคลิฟอร์เนียและออสเตรเลีย โดยศูนย์กลางของอารยธรรมอยู่ที่เกาะมู ซึ่งปัจจุบันคือเกาะคาวายของฮาวาย ผู้ที่มีสัมผัสที่ หก หลายคนกล่าวว่า พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเลมูเรียที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่นั่น เลมูเรียถือเป็นการทดลองอันยิ่งใหญ่ในการนำพลังงานจากมิติที่สูงกว่ามาสู่ร่างกายมนุษย์ในโลกมิติที่ สาม สิ่งมีชีวิตเลมูเรียนส่วนใหญ่มาจากดวงดาวซีเรียสและกลุ่มดาวเพลอาดีส ซึ่งเกี่ยวข้องกับพลังงานแห่งความรัก สันติภาพ และจิตสำนึกแบบพระคริสต์ เชื่อกันว่าดาวซีเรียสคือดาวที่นักปราชญ์สามคนตามเพื่อค้นหาพระเยซูหลังจากประสูติ ชาวเลมูเรียนได้รับการสอนให้เปิดใช้งานจักระทั้ง เจ็ด ของร่างกาย และเชื่อมโยงพลังงานนี้กับโครงข่ายผลึกใต้โลกผ่านจักระ Earth Star หรือที่บางครั้งเรียกว่าจักระที่ศูนย์ หรือวสุนธรา เป็นศูนย์พลังงานที่อยู่นอกกายเนื้อ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบพลังงานหรือกายทิพย์มีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องการเชื่อมโยงพลังงานของเราเข้ากับพลังงานของโลก และเชื่อมต่อกับประตูพลังงานระดับจักรวาล ผ่านจักระโซสตาร์หรือบางครั้งเรียกว่าจักระดวงดาวแห่งวิญญาณ เป็นศูนย์พลังงานที่ละเอียดอ่อน ซึ่งอยู่นอกกายเนื้อของเรา และถือเป็นจักระที่อยู่เหนือศีรษะ เหนือจักระทั้งเจ็ดด้วยวิธีนี้พลังงานจะไหลจากแกนผลึกของโลก ผ่าน สุชุมนา ไปจนถึงประตูมิติที่ เก้า และเหนือกว่านั้นเป็นช่องทางพลังงานที่สามารถรับส่งและเก็บข้อมูลได้ การส่งผ่านพลังงานในระดับนี้ต้องอาศัยซิลิกอนไดออกไซด์หรือผลึกควอตซ์ซึ่งสามารถยกระดับพลังงานของมนุษย์ ส่งผ่านข้อมูลและรับสารจากมิติที่สูงกว่าได้ ดังนั้น ชาวเลมูเรียนจึงสามารถมีร่างกายในโลกวัตถุ แต่ยังคงติดต่อกับข้อมูลในระดับจิตวิญญาณสูงได้ พวกเขาเรียนรู้วิธีบันทึกข้อมูลลงในผลึกควอตซ์และนั่นทำให้เรายังสามารถเข้าถึงปัญญาของพวกเขาได้ผ่านคริสตัลเหล่านี้ เมื่อสัมผัสร่องบนคริสตัลเลมูเรียน seed ควอตซ์ด้วยปลายนิ้ว จะเป็นการเปิดใช้งานข้อมูลที่ถูกฝังไว้ในผลึกนั้น บางคนเชื่อว่า ชาวเลมูเรียนรีบบันทึกปัญญาไว้ในคริสตัลเมื่อทราบถึงชะตากรรมของตน แต่บางแหล่งเชื่อว่าพวกเขาทำสิ่งนี้มาตลอด เพราะเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการทำงานร่วมกับโครงข่ายผลึกของโลก เพื่อเปิดประตูสู่การรับรู้ในระดับสูง ต่อมาพวกเขาเกิดความขัดแย้ง เมื่อสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอนูนากิ เดินทางมาจากดาวเคราะห์บ้านเกิดที่ชื่อนิบิรู เพื่อค้นหาทองคำซึ่งมีอยู่มากมายบนโลก โดยทองคำสามารถใช้รักษาชั้นบรรยากาศของดาวนิบิรูที่กำลังเสื่อมสภาพได้ อนูนากิตั้งอาณานิคมฝั่งตรงข้ามกับเลมูเรีย แล้วเริ่มขุดหาทองคำแต่พบว่าเป็นงานที่ยาก จึงสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ของตนขึ้น เพื่อทำงานแทน มนุษย์กลุ่มใหม่นี้คือชาวแอตแลนติส ซึ่งมีความสามารถทางเทคโนโลยีและร่างกายสูง เหมาะสำหรับเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และแรงงาน หากเลมูเรียนคือพลังเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ แอตแลนเตียนก็คือพลังเพศชายศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อพลังทั้งสองไม่สมดุล ความขัดแย้งก็เกิดขึ้น จนในที่สุดนำไปสู่การทำลายล้างทั้งสองฝ่าย ชาวอนูนากิมุ่งเน้นการสะสม ทรัพยากรและอำนาจ แทนที่จะพัฒนาจิตสำนึก ส่งผลให้โลกทั้งใบ สั่นสะเทือนด้วยพลังงานต่ำ ในช่วงสุดท้าย ชาวเลมูเรียนได้บันทึกปัญญาสุดท้ายไว้ในควอตซ์และซ่อนผลึกเหล่านี้ไว้ในจุดสำคัญของโลก เพื่อรอให้มนุษย์รุ่นใหม่ที่พร้อมจะนำปัญญานั้นกลับมาใช้อีกครั้ง การค้นพบคริสตัลเลมูเรียนในบราซิล เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถูกมองว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นของยุคกุม และการตื่นรู้ของมนุษยชาติ เหตุการณ์มหาอุทกภัยเป็นสิ่งที่ทำลายทั้งเลมูเรียและแอตแลนติส บ้างเชื่อว่าดาวนิบิรูอาจพุ่งชนโลกทำให้ขั้วโลกเปลี่ยน และเกิดคลื่นยักษ์ที่ทำลายแผ่นดินใหญ่ หลายศาสนารวมถึงคริสต์และมายัน ต่างกล่าวถึงน้ำท่วมโลกในตำนาน โดยมีคนกว่า หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เสียชีวิต หลังเหตุการณ์น้ำท่วม ชาวเลมูเรียนที่รอดชีวิต อพยพไปทางตะวันตก ขณะที่ชาวแอตแลนติสเดินทางไปทางตะวันออก คนที่มีชื่อเสียงที่สุดคือโทสหรือทอสนักบวชของแอตแลนติส เขาหลบหนีไปอียิปต์และนำความรู้เรื่องความถี่ สั่นสะเทือน และเสียงไปสร้างพีระมิดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเรียงตัวตามกลุ่มดาวเพลอาดีส แหล่งกำเนิดของเขา โทสเป็นบุตรของมายา ดาวดวงเก่าแก่ที่สุดในกลุ่มเพลอาดีส บางส่วนของชาวแอตแลนติสยังอพยพไปอเมริกากลาง และช่วยสร้างพีระมิดของชาวมายัน ชื่อมายาอาจมาจากดาวมายา อีกกลุ่มหนึ่งไปยังแคว้นอาวาลอน ปัจจุบันคือกลาสตันเบอรีอังกฤษ เพื่อสืบสานสายเลือดฝ่ายเทพีของแอตแลนติส พลังงานที่กระจัดกระจายเหล่านี้ทำให้เกิดคลื่นสะเทือนไปทั่วจักรวาล สหพันธ์แห่งกาแล็กซี่จึงสร้างเกราะพลังงานขึ้นมา ปกป้องโลกจากการแทรกแซงจากภายนอก ซึ่งยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน เรียกว่ากำแพงกาแล็กซี่ เกราะนี้ทำให้มนุษย์สูญเสียการเชื่อมต่อกับมิติสูง และสูญเสียญาณหยั่งรู้ไปอย่างมาก แต่คริสตัลยังสามารถทะลุผ่านกำแพงนี้ได้ ทำหน้าที่เป็นช่องทางรับส่งข้อมูลและพลังงานจากจักรวาล สำหรับคนที่รู้สึกดึงดูดต่อคริสตัลอาจเป็นเพราะเป็นลูกหลานของอารยธรรมเลมูเรีย หรือแอตแลนติส และหากคุณมีญาณพิเศษ เช่น การได้ยิน การสัมผัส หรือการมองเห็นในระดับจิตวิญญาณ แสดงว่าคุณอาจกำลังตื่นรู้ต่อพลังงานโบราณที่กำลังกลับมาอีกครั้ง ถ้าคุณได้ยินเสียงเรียกเหล่านั้น แสดงว่าคริสตัลกำลังเรียกคุณ โปรดติดตามตอนที่ สอง ซึ่งเป็นเนื้อหาและรายละเอียดของหินคริสตัลควอตซ์และหินมงคลทั้ง แปด ชนิด ที่มีความเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเลมูเรียและแอตแลนติสโดยตรง มาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ยังคงมีการขุดค้นพบเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และมีราคาจำหน่ายค่อนข้างสูงจนถึงสูงมากในท้องตลาดปัจจุบันครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก HistoZone ครับ